สวัสดีครับวันนี้ Drive Tripper เรามาทดลองขับรถยนต์อีโคคาร์ยอดนิยมของ Suzuki Motor ประเทศไทยนะครับซึ่งล่าสุดได้มีการปรับปรุงการตกแต่งคันนี้นั่นก็คือ Suzuki Swift GL Plus เป็นรถเล็กที่ผมว่ามันมีเสน่ห์ยังทุกวันนี้ก็ยังเป็นเสน่ห์เป็นรถธงของ Suzuki Motor ประเทศไทยเลยครับในปัจจุบันนั้น Suzuki Swift มีการตกแต่งอัปเกรดต่างๆเนี่ยนะครับด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นให้คุณเลือกโดยรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น GL ราคา 562,000 บาทและเมื่อเพิ่มมาที่อีก 10,000 บาทนั้นก็จะได้รุ่นนี้นะครับรุ่น GL Plus มีชุดแต่งมาให้เพียงเพิ่มอีก 10,000 บาทในราคา 572,000 บาทและรุ่นท็อปคือรุ่น GLX ราคา 632,000 บาทความโดดเด่นของรุ่น GLX เป็นที่นิยมนั่นก็คือเรื่องของออปชั่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้จากในรถแล้วก็มีล้ออลลอยมาให้ ราคาต่างกัน 60,000 บาทระหว่างรุ่น GLX รุ่นท็อปกับ GL Plus รุ่นนี้นะครับรุ่น GL Plus เป็นกระจังหน้าพลาสติกสีดำนะครับคาดแถบที่กระจังหน้าด้วยโครเมียมเงา ลองมาหลายรอบแล้วนะครับขับขี่ในชีวิตประจำวันถ้าไม่ใช่ตัวหนอนโหดๆนะครับแบบในหมู่บ้านนั้นก็สามารถผ่านไปได้แต่ก็ต้องหย่อนนะฮะถ้าเราเจอทางหักมุมไฟนะครับไฟส่องสว่างในเวลากลางวันก็จะไม่มีไฟตัดหมอกอันนี้ ความสูงของผมประมาณ 171 เซนติเมตรนะครับเมื่อเปิดฝากระโปรงท้ายก็อยู่ในระดับเหนือศีรษะเวลาก้มนะครับเหมือนว่าเวลา เก็บของวางของก็จะศีรษะก็จะไม่กระแทกตัวฝากระโปรงท้ายนะครับการผ่อนแรงมีจุดดึงให้ 2 จุดนะครับผ่อนแรงน้ำหนักไม่หนักมือนะครับสบายมือสำหรับสุภาพสตรีเพราะมีโช้คผ่อนแรงให้ครับแต่สำหรับสุภาพบุรุษนะครับอย่างผมก็ชอบแบบ จับตรงกลางฮะไม่ค่อยได้จับตรงนี้ ก็สะดวกมือดีนะครับดูการตกแต่งในส่วนของ GL Plus โฉมใหม่นะครับ ซุ้มล้อต้องโป่งล้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็จะเชื่อมลายสปอร์ตมากับกันชนหน้านะครับสปอยเลอร์ด้านหน้าเราก็ ไล่มาถึงสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับล้อแม็กนั้นก็จะไม่ใช่เป็นล้ออลอยนะครับจะเป็นล้อกระทะครอบไว้เรามาดูกันใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับตัวฝาครอบล้อกระทะนะครับเป็นสีอลูมิเนียมด้านนะครับมีความกลมกลืนกับซุ้มล้อการตกแต่งเพราะด้านในกระทะนั้นเป็น ตกแต่งด้วยสีดำครับล้อขนาด 15 นิ้วที่ชายล่างเป็นสีดำแต่ก็มีการ คาดแถบสีอลูมิเนียมด้านนะครับแล้วก็มีลายสติกเกอร์ดูไม่เลอะเทอะดูลงตัวและเป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่โฉบเฉี่ยวครับ ผมชอบการตกแต่งเชฟของด้านท้ายนะครับหมายถึงส่วนทรงการวางจัดสัดส่วนต่างๆของด้านท้ายเสาอากาศแบบครีบฉลามนั้นก็ไม่ใช่ไปแบบเรียวๆนะครับด้านบนเรียวตรงกลางเป็นปล้องขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นฐานมีดีไซน์ส่วนสปอยเลอร์ท้ายนั้นนอกจากเป็นสีดำด้านพลาสติกแล้วก็ยังคาดด้วยแถบโครเมียมด้านนะครับด้านท้ายประเด็นหลักนั่นก็คือเรื่องของ aero part ด้านหลังนี่นะครับกันชนท้ายสีดำขนาดใหญ่ตรงกลางตกแต่งด้วยอลูมิเนียมด้านมีการหลอกเป็นปลายท่อคู่เป็นอลูมิเนียมเงานะครับทั้งสองฝั่งทำเป็นช่องตรงนี้หน่อยนึงนะครับเป็นช่องท่อไอเสียจุดเดียวเท่านั้นเครื่องยนต์ของ Suzuki Swift ครับตัว 1.2 นั้นแฟนคลับของ New Suzuki Swift นั้นมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรื่องสมรรถนะนั้นไว้ใจได้โดยเฉพาะเรื่องของ handling การบังคับควบคุมความคล่องตัวในพื้นที่แคบแล้วก็ขับสนุกครับ ช่วงล่างของ Suzuki Swift ก็จะให้การทรงตัวยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมนะครับพวงมาลัยเนี่ยผมชอบแม้ว่าจะเป็นยูโรเทนไม่หุ้มหนังนะครับ แต่ตรงที่นิ้วโป้งที่คล้องอยู่นะฮะเวลาเราเข้าโค้งอย่างนี้นะฮะ ความรู้สึกคือนุ่มนะครับไม่ได้เป็นแบบกระด้างแต่อย่างใด กระชับมือแล้วก็นุ่มฮะตัวข้อที่ผมเนี่ยนิ้วขวาผมกดลงมาเนี่ยฮะ เวลาเราบังคับควบคุม ก็จะให้ความ ไม่ระคายนิ้วนะครับแล้วก็มีความรู้สึกกระชับในการขับขี่ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเบาะนั่งเบาะผ้าแล้วก็มันดูดกระชับลำตัวนี่ผม เรียกว่านั่งสบายๆเลยนะฮะขับขี่ร่างอวบๆแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็ขึ้นเรื่อยๆตามสภาวะครับอายุขึ้นมากขึ้นน้ำหนักก็ขึ้น แล้วก็จะออกไปทางด้านข้างบานเบอะนะฮะก็รู้สึกกระชับนะครับนั่งกระชับ position นั่งขับขี่นี่ผมปรับระดับเบาะได้ต่ำสุดหัวเกียร์ก็อยู่ที่ตำแหน่งมืออยู่ในระดับของเข่าด้านซ้ายการตกแต่งที่แผงประตูนะครับคาดแถบสีครีมนะครับที่แผงควบคุมข้างประตูมีที่ใส่เศษสตางค์ช่องวางแก้วน้ำ1ช่องก็ช่องใส่ของวัสดุบุนุ่มอยู่ตรงนี้นะครับที่ข้อศอกแล้วก็ที่ ปะทะที่แผงประตูก็เป็นผ้าบุนุ่มนะครับที่แผงควบคุมนั้นก็มีปลดล็อกเปิดล็อก ตัวประตูนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถที่พับด้วยระบบไฟฟ้านี่นะครับกดพับด้วยระบบไฟฟ้า มีสวิตช์เพิ่มความสะดวกนะครับ ส่วนประตูนั้นที่กระจกนั้นก็เวลาเรากดลงก็เป็นแบบ one touch นะครับเวลากดลงใช้สัมผัสเดียวแต่เวลากดขึ้นนั้น ก็ต้องใช้มือค้างนะครับเนี่ยกดปุ๊บสัมผัสเดียวลงนะครับ ก็เพิ่มความสะดวก ปุ่ม Start ก็มีมาให้ปุ่ม Auto Start Stop และระบบควบคุมการทรงตัวที่แผงตรงกลางนั้น ก็ยังไม่มีที่พักแขนให้มีช่องวางแก้วน้ำ1แก้วไม่มีช่องเก็บของตรงกลางนะครับ ปุ่ม2สวิตช์นี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับปิดไว้เบรกมือตกแต่งที่แผงคอนโซลเกียร์ด้วยอลูมิเนียมด้านนะครับมีปุ่ม overdrive อยู่ข้างๆช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับช่อง USB 1 จุดและช่องเสียบไฟ 12 โวลต์อีก 1 จุดนะครับ โดดเด่นด้วย Air Auto นะครับ ปรับเร็วฉ่ำเย็นสามารถเชื่อมต่อเราฟังเพลงได้จากตัว YouTube นะครับเมื่อเราเสียบสายซิงค์เข้าไปแล้วนะครับที่ช่องเสียบ USB แล้วเราก็มากดคำว่า Media ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า iPod นะครับแล้วเราก็เปิด YouTube ฟังเพลงได้ปกตินะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็รับสายโทรศัพท์ก็ยังต้องใช้มือแมนนวลนะครับไม่มีช่องบลูทูธเพราะว่าที่ก้านของพวงมาลัยนั้นก็มีเฉพาะปรับปุ่มเสียงของเครื่องเสียงเท่านั้นไม่ได้มีการเชื่อมต่อรับสายโทรศัพท์แต่ประการใด ดูพื้นที่ขนสัมภาระนะครับ จะเห็นว่าเบาะท้ายเวลาพับแล้วก็จะมี ความเขาเรียกว่าต่างระดับจากพื้นห้องสัมภาระประมาณนี้เกือบ2ฝ่ามือนะครับแต่ว่าก็ มีออปชั่นเสริมนะครับไปดูนะครับว่ามีแผ่นรอง ที่จะให้เสมอกันหรือเปล่านะครับใต้พื้นห้องสัมภาระนั้น ก็มี ชุดซ่อมแซมยางฉุกเฉินนะครับแล้วก็ อะไรในการลากรถแล้วก็ขันน็อตล้อนะครับไม่มียางอะไรนะครับใต้นี้ ปิดเข้ามาเดี๋ยวผมใช้ดูเมื่อ เราปลดตัวนี่นะม่านกั้นสัมภาระซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับปลดง่ายๆนะครับเนี่ยเป็นสายคล้อง แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่ดันนะครับ เกือบไม่ได้ยากเลยนะครับดันขึ้นง่ายๆนะครับ ครับ อันนี้จะเห็นว่า เราปลดออกแล้วเนี่ย พื้นห้องสัมภาระก็จะต่างระดับแต่ว่ามีสเปซในการขนของขนกล่องถ้าเราจะขนสัมภาระแต่เบาะก็จะเอียงเชิดหน้าขึ้นหน่อยนะครับ ก็ยังมีความเป็นอเนกประสงค์ ต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเองนะครับว่า Suzuki Swift นั้นตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเรายอมรับเลยถ้าเราจะซื้อเนี่ยคงซื้อรุ่นท็อปนะครับ GLX เพราะว่าเราใช้งานระยะยาวเราคงไม่ได้ขับ สวีปสวาปโฉบเฉี่ยวทุกๆวันเราต้องการหน้าจอดิจิตอลนะครับในรุ่น GLX แล้วก็กล้องมองขณะถอยหลังในพื้นที่คับแคบอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่ถ้าใครจะซื้อมาแต่งก็โอเคเป็นอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเราซื้อรถในรุ่น GLX นั้นเชื่อว่า ทุกท่านคงมีแรงบันดาลใจจากการตกแต่งหลากหลายสไตล์ ขอบคุณสำหรับการติดตามและดูการเดินทางของ Drive Tripper ได้ที่ช่อง YouTube แล้วรวมถึง Facebook Fanpage เว็บไซต์ชมภาพสวยๆที่ drivetripper.com นะครับ ผมพิชัยมุนจัดขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ